วีระคาร์เซอร์วิสครับ Honda City นะครับ สายพาน CVT ขาดแล้วนะครับ เริ่มฉีกขาดนะครับ อันนี้ขั้นตอนการเปิดอ่างดูสมองเกียร์นะครับ เปิดอ่างถอดสมองเกียร์ งานด่วนงานไวนะครับวันเดียวเสร็จรอรับได้เลยนะครับช้าไม่เป็นนะครับที่นี่นะครับ อันไหนด่วนได้เราก็ด่วนให้นะครับ อันไหนด่วนไม่ได้ก็ต้องรอนิดนึง เดี๋ยวดูซิมีอะไรบ้างนะครับ เศษสายพาน CVT นะครับเศษสายพาน CVT หล่นลงมาที่อ่างแล้วนะครับหล่นลงมาที่อ่างแล้ว นะครับ เวลาไปถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับ ที่ศูนย์บริการนะฮะถ้าเจอเศษเหล็กติดน็อตถ่ายออกมาอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะครับ สันนิษฐานได้เลยนะครับสายพานเศษสายพาน CVT ขาดนะครับเริ่มฉีกขาด ให้รีบขับรถเข้ามาที่อู่โดยด่วนนะครับเปลี่ยนสายพาน CVT เลยนะก่อนที่จะขาดก่อนที่จะขับไม่ได้นะครับเพราะถ้าขาด 100% เนี่ยรถจะไม่วิ่งเลยไม่ขยับเลยนะครับ ต้องเสียค่ายกค่าสไลด์กันนะครับ อ่ะถอด วีระคาร์เซอร์วิสครับ โทรศัพท์ 0809314252 ครับ ซ่อมเกียร์ CVT Honda City นะครับและ Honda ทุกรุ่นนะครับปี 14 ขึ้นไปวันเดียวเสร็จนะ CVT Honda ปี 14 ขึ้นไปนะครับ งานด่วนงานไวนะครับเร่งให้ทุกคันนะครับ วันเดียวเสร็จนะครับ เดี๋ยวดูกล้องนี้ เสียสายพาน CVT ไป นะครับเดี๋ยวก็ถอดสมองออกมานะเช็ค ตรวจเช็คซ่อมนะครับวาล์ว body solenoid ถอดมาเลย ถอดสมองมาเลย ถอด ดู น็อตออกนะเดี๋ยวเคาะขึ้นมา เอามือออก